เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาอยู่ที่บ้านนี่แหละอยู่กินเค้กนี่แหละสัญญามันไม่ค่อยดีมันอยู่ข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้วไม่ว่าจะถามว่าเดือนหน้าว่างไหมพอดีที่เนี่ยเขาจะมีแบบจัดงานจัดอะไรแบบ
เออ
ทำบุญร้อยวันอาม่าด้วยไง อ่าแล้วก็
ก็เดี๋ยวต้องดูวันก่อนอ่ะเพราะว่าตอนนี้ทำบ้านอยู่ไง
อ่า อ่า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 แล้วมันจะมีไอ้นี่ไงมันจะมีที่
อืมจ้ะ
เมเจอร์
อู่ทองมันจะเปิดโรงหนังใหม่เปิดโรงหนังเมเจอร์จะมีน้องเนยมาด้วย
อ๋อ
เออ
เออไม่รู้ไงเพราะตอนนี้ก็ทำบ้าน
มีมี มันมันมีร้าน Coffee Bean by ดาวมาเปิดไงจะมีน้องเนยมาด้วยใช่
อ้าวเหรอ
ว่าจะชวนมากินเค้กมาว่ามาดูคอนเสิร์ตมาดูคอนเสิร์ตน้องเนยไหม
อ๋อ โอ้โห ดูก่อนไม่รู้วันไหนรู้วันยังรู้วันยัง
ยังไม่รู้วันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แล้วจะบอก
อ
จะมาจะมา
เออืเออจะมาไหม
ม ก่อนเพราะว่า
จะมาไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆไม่แน่ใจ
โอ้ยพลาดไม่ได้นะเจ๊ พลาดไม่ได้นะ
ไม่ใช่
แต่มี ไม่ใช่
เออ
ตอนมีบัตร
เออ
แต่ตามมีบัตรนั่งหน้าเลยนะได้สัมผัสมือด้วย
เหรอโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
อืม
<laughs> ดูก่อนเพราะว่าตอนนี้มันทำบ้านอยู่แต่บ้านก็เดือน
เอาไหมจะจองนะห้าใบ
เออ
กว่าเขาบอก
เออเอาไปตัดสินใจก่อนโอ้
เออที่เขาบอกกันเดือนกว่า
อืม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 ถ้าไม่มาไม่มีโอกาสแล้วนะจะได้ไปดูใกล้ชิดสัมผัสมือถ่ายรูปแบบเนี้ย
ได้ ได้บัตร ได้บัตรห้าใบห้าใบ
อืมเออบัตรมีห้าใบชวน
ไม่เออรู้รู้รู้เออ
บัตรมีห้าใบชวนเจ๊หมวยมาด้วยก็ได้ ไอ้ยชวน เออใครอะน้องเจ๊หมวยนั่นแหละเออ
เจ๊หมวยจะมา เจ๊หมวย
อืม
เออก็คือช่วงเนี้ยวันนี้ในวันนี้ก็วุ่นวายเนี่ยทำบ้านก็คือแบบอีกประมาณเป็นเดือนอะ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างนี้ อย่างนี้พอดีว่าเห็นมันเป็นตุ๊กตาไอเอ่อตุ๊กตาแล้วมันเต้นมันเต้นน่ารักดีลองโทรชวนชวนเจ๊มาดูแล้วว่าเขาว่างไหมนะเจ๊นะเจ๊ลองชวนดู
อ่าอ่าจ้าจ้าไม่ใช่ไม่ต้องบอกรู้รู้น้องเนยอะเนี่ยเป็นมัมหมี่เนอะ
โอเคโอเค อืม อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออไม่ไม่
<laughs> ดูทุกวัน ดูทุกวัน
ไม่ผมก็ชอบผมเคยไปทำร้านให้เขา
อ้าวเหรออ๋อ
ใช่ ก็ผมว่าไปทำ
เออ
ที่นู่นด้วยเพราะไอ้ผมได้เคยไอ้นั่นไปแล้วถ่ายรูป
เหรอ
คู่มาแล้วอืม
เอ็มสเปียเนี่ยเหรออ๋อไปจำที่อ๋อ
ใช่ว่าไปทำร้านที่เอ็มสเฟียร์มา
เออเออเออร้านสวย อะ
ใช่ใช่
วันนั้นก็ไปชะเง้อคอมองอยู่อะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ได้ตอนนี้
โอ้ย
ตอนนี้ลูกแม่ลูกแม่ดูทุกวัน
วันนั้นอะ วันนั้นได้แค่ชะเง้อมองวันเนี้ยมีโอกาสได้สัมผัสได้ถ่ายรูปเลยน่ะ ไปตัดสินใจนะรีบรีบบอกแล้วกันเดี๋ยว
เออ
ห้าใบห้าใบ
ไม่งั้นแต้มเอาบัตรให้คนอื่น
ไม่มันเป็นไปกินงานงานเปิดร้านเหรอเป็นงานเปิดร้าน
ใช่ ก็ร้าน Coffee Bean by Down ไงร้านเขาเลย
อืมอืมอืม
เออโทรไปชวนเจ๊มาด้วยนะโทรไปชวนเจ๊มาด้วย
อ๋อ เออเออได้ได้ได้เดี๋ยวบอกไม่แน่พวกนี้อาจจะเจอกันเออเออจะอาจจะเจอไม่ก็อาจจะเจอกับธรรมาเดี๋ยวดูทีเออเออโอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค อะเหรอโอเคโอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคครับครับ
<laughs> จ้าจ้าจ้า